ตำรวจเรียกเหรอ อ๋อ สบายแล้วกู เท่านี้เหรอพี่
คันเดียวเหรอ
ใช่ครับเอ้ย
ไม่ใช่มากันกี่คัน
เนี่ยครับ3 คัน
มาจากไหนครับ
มาจากนนท์พี่
เราจะ มาเที่ยวนี่แล้วก็จะกลับเหรอ
แค่นั้นแหละพี่
เอาพี่ขอดูบัตร
บัตรเลยเอ่ย
มีบัตรอะไรบ้างมีใบอนุญาตขับขี่ไหมครับขอดูหน่อย
ใบอนุญาตขับขี่
แล้วก็ คู่มือรถ
คู่มือรถ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ ถอดก่อนหยิบยาก เดี๋ยวนะพี่นะ
ครับ
อันนี้คู่มือรถครับ
ครับ
เอากระเป๋าตังค์
ไปที่ผมควรจะไป
ใบอนุญาตขับขี่
คืนนะครับ
อ่ะครับพี่
อ๋อ
อ่ะครับผม
ไว้
ต้องถ่ายไว้ด้วยเหรอพี่
ครับพี่เดี๋ยวผมหยิบบัตรก่อน
โอเค อ่า
รถขโมยมามั้ย
อืมเดี๋ยวตบปากเลย
มาแน่นอนเลยเนี่ย
อย่าอย่าอย่า
พี่ผมขอหมายเลขโทรศัพท์หน่อย
065ครับ
โอเคครับ
ครับ
ต้องเก็บเปล่า
065ครับพี่
ครับ
953
953
3391
โอเคครับพี่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
เป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันขึ้นแดงอ่ะ
กล้องอ่ะก็ถ่ายไง
360อ่ะไม่มันแดงแบบแถบเลยมันก็ไม่ถ่ายให้แล้ว
ถ่ายตลอดเลยวะเนี่ย
เออ
เต็มปะ
ที่หลังอะเมม
เฮ้ย โอ้นี่ไง
น่า
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
ไม่มีตังค์เติมน้ำมันหนูอ่ะ ถอยปะเนี่ย
หืม ถอยอะไร
ถอยรถเนี่ย
ก็ถอยด้วย
อ่ะไป
เอาแล้วกล้องเก็บไปแล้วเหรอ
เก็บแล้ว มันถ่ายไม่ได้แล้วหมดแล้ว
เออเออ
เมมเต็ม
ลงไปเร็วๆหน่อยเฮียเขาจะตั้งม็อบเราต้องรีบหลีก
เขาจะตั้งม็อบเหรอ
เออ ต้องรีบไปเฮีย
จริงเหรอ
ตั้งม็อบไปตัดไข่สุกเลยนะมึง
มาถูกวันเป๋
ข้างล่างเนี่ย
จริงเหรอพี่
ข้อมูลตรงนี้
เขาจะมีม็อบเหรอ
รีบไปครับ
เฮียงาน
หน่วย
ม็อบพวกไหนอะพี่
4 โมงเลยครับ4 โมงเย็นเลยครับ
พวกไหนอะพี่
พวก ไออะไรเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันแต่ว่าเขานัดกัน4
หรอ
โมงเย็นนะครับ
ม็อบการเมือง
ใช่ครับ
อ๋อโอเคไปเถอะ
เร็วๆเลยเร็วๆเลยมึงไม่ต้องถ่ายวิวถ่ายอะไรแล้ว
ถ่ายไม่ได้แล้วหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วโอเคเยี่ยม
เดี๋ยวตั้งลำก่อนเดี๋ยว3 โมง มา โอเคขอบคุณครับ